แบงค์มาดิ
สวัสดีครับน้องเป็นไงบ้างครับเกมการชกวันนี้
สวัสดีครับ ก็ค่อนข้างพอใจอยู่นิดนึงครับ
อืม ผลงานที่เจอกันสามครั้งก็เสมอกันแล้ว
เสมอไฟต์หนึ่งแล้วก็แพ้ไฟต์หนึ่งครับ
แพ้ อืมก็เท่ากับว่าเจ้ากันนะสามไฟต์ที่ผ่านมาเกมมันดูง่ายกว่าที่คิดไหมหรือว่ายังไงครับ
ครับเช้าวัน ก็ง่ายกว่าที่คิดอยู่ครับ
อืมเราวางเกมวางแผนมายังไงบ้างครับ
ก็เดินเดินแล้วก็บังแทงซ้ายแล้วก็มาบอก
อืม
หมัดครับ
แล้วไฟต์ที่แพ้เขานี่เราไฟต์แพ้เขายังไงครับ
ก็มีอาการช่วงปลายยกสี่ครับ
อืม
ลูกล้มครับ ลูกเขาต่อยมาแล้วผมจังหวะผมแทง
อ๋อ อืมแต่ว่าวันนี้ช่วงต้นยกห้าต้องบอกว่าชิงดำนะ แต่ว่าเราไม่ได้จังหวะกระตุกจังหวะดึงล้มสองทีจังหวะนั้น
ใช่
ทำให้เกมนี่สบายใจเลยไหม
ก็สบายใจอยู่ช่วงหนึ่งครับ
ลูก ลูกนั้นเนี่ยคือเป็นลูกเทเด็ดเราเลยใช่ไหมคือพอพอได้ปุ๊บเนี่ยก็คือจบข่าว
ก็
คิดว่าจบข่าวไหม
น่าจะจบครับก็ชิงดำเลยครับ
เออชิงดำกันเนี่ยมาคารวะฮ่องเต้แบบนั้นนะนะเออเอาเอาเอา
อืม เมชีเท่าไหร่อะน้องเมื่อกี้เห็นเล่าที